เอ้าประชุมเช้ากาแฟไม่มีกินเลยเหรอ ดูสิหน้าง่วงกันหมดแล้วเนี่ย อ๋อ เออคือว่ากาแฟหมดยังไม่ได้สั่งเข้าออฟฟิศเลยค่ะ แล้วขนมหรือของว่างล่ะ มีไหม ทั้งขนมของว่างก็ไม่เหลือแล้วค่ะ ฮะ จะไม่เหลือได้ไง
ช่วงนี้เครียดๆเลยกินหมดแล้วครับ
แถมงบสวัสดิการของพนักงานก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ถึงงบจะน้อยเราก็ช็อปเติมของได้ที่ Lazada เพราะเขาจะมี Mid Month Brand Sale ดีลเด็ด 3 วันช็อปมันกลางเดือนตั้งแต่วันที่ 15-17 กรกฎาคมนี้ มีคูปองแบรนด์ดังลดสูงสุด 50%
หูย
และรับรองว่าเป็นของแท้ถูกชัวร์
เยี่ยม
แถมยังมีแบรนด์ดังลดครึ่งราคาด้วย
ว้าว
รีบจัดมาเลย ได้มาแล้ว กาแฟมอคโคนาแก้ง่วงเวลาประชุมตอนนี้ลดเหลือ 322 บาท แล้วก็นี่ของว่างอย่างหมูแผ่นอบกรอบอองเทร่6ซอง ตอนนี้ก็ลดเหลือแค่ 110 บาท กาแฟหอมมากอองเทร่ก็อร่อยสุดๆ ไม่ต้องทำงานแล้วรีบเข้า Lazada ไปช็อปเลย เร็วๆๆๆนี่